สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มิมี่จะมาใส่วิกแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นวิกผมปลอมนะคะ นี่เป็นแบบผมสั้นชอบมากๆเลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะมาใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่ตะข่ายผมแบบนี้ก่อนนะคะ นี่ เก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็นำวิกของเรานะคะ มาใส่เลย
Trying to decide if I really wanna go out tonight. I never used to go out without you. Not sure I remember how to.
นี่ค่ะ เราก็จะใช้หวีนะคะ หวีแบบนี้
Have to wait, 'cause don't know if I like my outfit.
แล้วก็ใช้มือสางๆแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะ งั้นคลิปนี้มิมี่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ
With something haze in bed I lay with nothing but your t-shirt on. With nothing but your t-shirt on. Hey.